forty-five on a Tuesday. I don't really care what you say. I'm just getting off my face tonight. 'Cause I'm just trying to live till the weekend. I don't know how I'm supposed to breathe when everything you say is playing on my mind. You don't know what I think, you don't know what I'm drinking. I need a moment to think about nothing at all. Oh, baby, you got this love. See that you coming. I told you that I ain't bitching up alone.
D J S R.
สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคน วันนี้เราก็จะไปลงรัง เลเวลสี่นะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะเล่นแรงจะขึ้นละ ก็ นี่ นี้รหัส ไม่ใช่รหัสหลักของผม รหัสหลักของผมนะครับผมให้ คือเด็กในแคนลูกน้องผมเองครับไปทำแรงให้อยู่นะเออทุกคน ก็มึงอย่าเข้าใจผิดนะแบบ เอาแคน เล่นนะครับ เอาเดี๋ยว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  เออไปแล้ว
ได้ไม่ดีเลยครับท่านผู้ชม ช่างมันจริง
ไอ้เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ได้ได้ยินเหรอเนี่ย โอ้เป็น เนี่ย ดีแล้วกัน ไม่มีคนนะครับ ลง โหลโหล
เล่นไปหาเพื่อน
เมื่อกี้
เพื่อนนี้
คือเมื่อกี้ที่กูปิดไมค์อยู่แต่
เพื่อนเดี๋ยวผมไปหาเพื่อน
โอเค บอลลีดโอ้ไม่ชอบเลย ทำไมต้อง
เดี๋ยวผมวิ่งไปไปหานะ
ทำ มาดิ บาเลตบาเลตผมไม่ชอบนะทุกคน คือพูดง่ายๆกูไม่อยากเล่นเฉยๆนะโทษที มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ยเหี้ยตกใจหมด คือ skin SCAR รหัสนี้ผมไม่มี นี่ก็ทั้งไททันยังไม่มีเลย อันนี้ผมช่วงนี้ผมจะลงคลิปนะทุกคนนะ
โอ้ผมไม่เจ็บสกาเลย
เอาหนุ่มน้อยมาเอาดีมาเอาดีมาเอา
โอ้จบแล้วนี่อยู่นะ
ไอ้ที่ไม่ไม่เจอสกาหรือวะมาเอาดีมาเอาดี เรามาดูสกาเอ เคดีกว่า เอ เคไททันโรกูไม่เติมเติมไม่ทัน
เพื่อนมาผมหน่อย
ทำไมหรอไม่ไม่ไปหาไม่ได้หรอเพื่อน
เพื่อนมาผมหน่อยครับ
นะครับหยุด เราเราถามนายว่าอยู่ไหนนายก็ไม่ตอบ
เล่นกับเพื่อน
ดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรนนะครับ ไม่มีใครรอเราเลยเพื่อน เกินเกินไปเกินพอย ไม่มีใครรอเราเลย วิธีนะ ไม่อยากกันหัวเดิน เราแบบมันหัวแล้วมัน
เออ
เรียกแบบมันหัวโชว์นี่ เด็ก คนเข้ามา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พร้อมกันโอเคลงไปแล้วจังวันนี้ ไม่ผมไม่คิดเลยนะว่าแบบจะได้
ขอสกาหน่อย
ระหว่างนะ ไม่ให้หรอกทำไม
หามาแต่ไหน
ก็ก็ จะได้เหรอสกาฮะ โอ้คือ ถามแปลกเนาะคนเนี่ย
ไปหาสกาดีกว่า
ไปหาดิ ใครห้ามเราเพื่อน ใครห้ามนายเราใครห้ามนาย
ผมไปนะเพื่อน
เออไปไปก็ไปดิใครถามมาโอ้ พูดอยู่คนเดียวได้โอ้โหเกินไป มึงหลอนเปล่าเพื่อนมึงหลอนเปล่าทำอย่างนี้นะเล่นแล้วเล่น เขาเล่นเล่นมาได้ ช่วงนี้ไม่ ช่วงนี้ไม่ผมไม่ดีนะ โอ้กู ก็แบบอารมณ์มันขึ้นนะครับน้อง
เพื่อนเดี๋ยวผมไปตลาดก่อนนะ
อาจจะจะ แต่นายดิ แล้วมาเยอะมันแล้วแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเราเพื่อน ฮะ ทำเป็นสรี skin ice wall เรายังไม่เติมเลยรหัสนี้ ไม่มี skin ice wall นะครับรหัสนี้ ใครอยากซื้อติดต่อได้ก็ เชิญนะครับ มันจะแปะลิงก์ไว้นะ ไม่ไม่ไม่ เบอร์โทรไว้ตรงนี้ นี่ นี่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  ก็แบบอย่าลืมโทรนะ ซื้อทีแบบ อาจจะแรงแบบ แต่ดันไม่ได้อะไร ก็ จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ นี่นี่แปะไว้แล้วโอเค ใครแบบสนใจปั๊มอะไรก็ เชิญนะครับ ราคาเป็นกันเองครับน้องๆไม่ใช่เป็นน้อง
ลง
ก็ เอง เสียงคนฟังอะไรเอ่ย
อยากปืน
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยที่ผมเจอโปรยังไม่อารมณ์ เออได้ได้ แล้วของเราเพื่อนนายนายมันโหดอยู่แล้ว เรามันอ่อนเราเราเรามันอ่อนเพื่อนเรามันอ่อน นายน่าจะแบบจะสู้เขาได้นะ โอ้โหเลือดลดเยอะเกินอ๋อกล่องยากูไม่มีแล้วโอ้ แค่ขอกล่อง กล่องยากล่องยา ปืนลั่นปืนลั่น
ในในคืนสกาย
กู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 มีสกากูมีสกาเอาไหม จังหวะนี้นะครับ เราเจอคนแล้วนะฮะ โอ้เพื่อนเราได้แบบ ว้าย ตายแก้ว คุณคิดว่าที่ผมจะรอด
โอ้
ว่าแบบไม่ไม่รอดสักคนอ่ะบอกเลย ผมไม่กล้าดันดิยิงไอ้วอน้อยอยู่เย็ดเค เย็ดแม่พูดผิด เย็ดเคเย็ดแม่ เออนั่นแหละคือนั่นแหละ อุ้ย เออ เออใจเย็นหำน้อยใจเย็น ใจเย็นสิใจเย็นสิ โอเค ตอนนี้ดีไอ้หำน้อยโอ้ อันนี้ตีผมครับโหดมากเลย
มันตีตัวนี้ตัว
ไม่ตายเกินเกิน ไปเฮ้ยติดหัวไม่ตายเลย ติดหัวไม่ตายเลยโอ้ตายวอไปนั่นเลยโอ้ย เย็ดแม่เอ้ย เออคนเหลือยี่สิบคนไม่เป็นไรฮะเราก็บวกได้อยู่ดี
เราไม่ได้
ใครทำ เอาเพื่อนเอ้ยเพื่อนมาชุบเราหน่อยโอ้เกิน เพื่อนนายมันมานายมันกระโปกมากเลยนะเพื่อนนะ
A few moments later. One eternity later.
เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้
โอ้โห
เพื่อนผมทั้งสองคนตายเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โห ไอ้ตัวเหี้ยนี่
เรียง เอา อย่างน้อยพี่ก็เก็บแค่สองครับก็ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยครับ อย่าลืม เอ่อให้แบบประมาณหมื่นไลค์ สองพันไลค์ก็พอนะ โอเค ขอให้กดแบบ uavAB ย้ำๆนะ จะรีวิวอะไรต่างๆนะขั้นใหม่เข้ามาใช่ไหมรู้ดี เอาเนี่ยอ๋อ เออกระบะเย็ดเย่ทุกคนกระบะ เออสกินกระบะนี่คือแต่งตรงตรงนะ ลองมาดูนะ เอาเย็ด กระเป๋ากระเป๋า
จบเพียงเท่านี้ครับ